ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เนี่ย เอาลูกชิ้นหมูเส้นเล็กมาอีก2 ชาม
อ๋อ อร่อยใช่ไหมล่ะ
โอ้โหไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นอ่ะ
บอกแล้วลูกชิ้นหมูต้องโฮเด้ง
เอาถ้าลูกชิ้นเนื้อ
ต้องเป็นโกเด้ง
โอ้โหอย่างนี้เอาเป็นลูกชิ้นเนื้อดีกว่า2 ชามเส้นเล็ก
ได้เลยจัดให้
อ้าวเฮ้ย นั่งคนไร้วิญญาณไม่มีจิตวิญญาณนั่งเมอลอยเป็นอะไรนะฮะ
เซ็งๆเลยพี่มีแต่ปัญหาช่วงนี้
ปัญหาเรื่องอะไรวะ
ก็พ่อผมมาเด็
ทำไมอ่ะ
ดันไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านไงแล้วทีนี้ไปมีเรื่องใช่ไหมวัยรุ่นทั้งนั้น มีเรื่องกันดันวิ่งมาที่บ้านเราอีกพวกวัยรุ่นวิ่งตามมาทุบกระจกบ้านผมตะเละเลยพี่
ทำไมพ่อแกอย่างนั้นวะ
นั่นน่ะดิ
เด็กอย่างนั้นไปกูทำไมเด็กวัยรุ่นเนี่ยลุงฉันนะเว้ย
ทำไม
มีเรื่องกับเด็กในซอย11
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห11คือ เรียบอะพวกนี้ว่าเรียบเลยดีกว่า
ไม่ถอยเลยเหรอ
โอ้โห
แสดงว่าลุงพี่นี่สุดยอดเลยใจเกินร้อยนี่ไม่วิ่งหนีไปให้ใครเดือดร้อนด้วยนะ
ไปวิ่งทำไม หลังจากนั้นผ่านไปรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งแกเชื่อไหมคนในซอยเนี่ยเข้ามากราบลุงฉันหมดเลย
กันลุงพี่เป็นฮีโร่เนี่ยมาขอตัวเป็นลูกศิษย์นะสิ
ตาย
ตายเลยเหรอ
ตายดิ10 คนเนี่ยตายแต่คนแรกแล้ว
จุดจบฮีโร่
กลับไปต้องทำบุญ7 วันเพิ่งจะครบ7 วันวันนี้เนี่ย